โอเคครับลูกศิษย์ทุกคนครับ เรามาตั้งใจเรียนสนทนานี้ตามเราชื่ออาลีบาบาไปด้วย ก่อนอื่นเลย เราจะอ่านให้พวกเราฟังหนึ่งรอบ นะว่าแต่ละตัวอ่านว่ายังไง พวกเราสามารถที่จะใส่พินยินให้มันก็ได้ หรือตั้งใจเรียนกับเราไปด้วยกันก็ได้นะครับ A 这儿有人吗นะฮะแปลว่าอะไรฮะ ที่นี่มีคนไหมตรงตัวเลย นะฮะ B 没有ไม่มี没有แปลว่าไม่มี我能坐在这儿吗นะฮะ我คือฉัน能คือสามารถ坐คือนั่ง在คืออยู่这儿吗ที่นี่ไหมฉันสามารถนั่งตรงนี้ได้หรือเปล่า นะคะอ่า B ตอบว่า请坐เชิญนั่งได้เลย เชิญนั่งตามสบายได้เลย นะครับอ่ะโอเคทีนี้เราสอนจบแล้วเราแปลเรียบร้อยนะครับดูสิครับเรามา อ่านตามเราชิ้นหนึ่งรอบ นะฮะอ่าเอามาอ่านตามเราชิ้นหนึ่งรอบ โอเคหรือเราจะมาบอกว่าแปลว่าอะไรกันแต่ละตัวแปลว่าอะไรกันครับเมื่อกี้เราอ่านไปแล้วใช่ไหมฮะอ่าแปลว่าอะไรประกันนะมาดูด้วยกันครับ这儿คือที่นี่有แปลว่ามี人แปลว่าคุณมา这儿有人吗แปลว่าที่นี่มีคนไหม มีคนนั่งหรือเปล่า นะฮะอันนี้ก็จะเป็น没有没有คือไม่มีใช่ไหมฮะอ่า我能坐在这儿吗ฉันนั่งตรงนี้ได้ไหม ขอนั่งตรงนี้ได้หรือเปล่า นะฮะ B ตอบว่า请坐เชิญนั่งเลย เชิญนั่งเลย请坐นะฮะรู้สึกครับนะเพราะฉะนั้น这儿有人吗没有我能坐这儿吗请坐นะเอาโอเคครับรู้สึกครับฝากเรียนหลายๆรอบจนอักษรจีนเหล่านี้กลายเป็นของลูกศิษย์ไปนะครับ โอเคหากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราชื่ออาลีบาบาด้วยนะลูกศิษย์ทุกคนครับ